วันนี้ทาสีนะคะ เปลี่ยนจากสีขาวเราต้องกล้านะคะ ทุกคน กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วเราถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาเนาะถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงนะรับรองได้ อะไรอะไรมันก็จะอยู่กับที่นะคะ จากสีขาวนะคะ ทุกคน วันนี้หลังนี้เพิ่งจะได้สีครั้งแรกนะคะ เที่ยวที่หนึ่งนะคะ เลอะแบบป้าป้อนหลานหน่อยนึงนะคะ <laughs> ความสุขของคนแก่นะคะ อยู่กับบ้านไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ไปได้สีชิวๆมานะวันนี้ คือเราซื้อมานานนะคะ จนสีเริ่มจะเป็นกระป๋องบวมแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราถ้าเราเปลี่ยนได้ ประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนเห็นอีกนะ เพราะว่า ถ้าเราทำให้มันดูออกมาดูดีแล้วก็ใหม่นะคะ บ้านเราก็จะน่าอยู่แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นเนาะ สีขาวบางทีมันนานหลายปีแล้วนะคะ เราก็อยากจะเปลี่ยนบ้างเนาะ อันนี้เพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่แบบสีมันเริ่มบวมนะคะ สีชิวนะคะ เขาเรียกว่าซีเมนต์รีวิวสักหน่อยนึงก็ดีนะคะ ที่จริงบริษัทของเขาก็ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ เรารีวิวเฉยๆเอาซะ หนึ่งเออไปเกือบครึ่งกระป๋องนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูสี วันนี้ทาสีนะคะ เปลี่ยนจากสีขาวเราต้องกล้านะคะ ทุกคน กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วเราถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาเนาะถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงนะรับรองได้ อะไรอะไรมันก็จะอยู่กับที่นะคะ จากสีขาวนะคะ ทุกคน วันนี้หลังนี้เพิ่งจะได้สีครั้งแรกนะคะ เที่ยวที่หนึ่งนะคะ เลอะแบบป้าป้อนหลานหน่อยนึงนะคะ <laughs> ความสุขของคนแก่นะคะ อยู่กับบ้านไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ไปได้สีชิวๆมานะวันนี้ คือเราซื้อมานานนะคะ จนสีเริ่มจะเป็นกระป๋องบวมแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราถ้าเราเปลี่ยนได้ ประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนเห็นอีกนะ เพราะว่า ถ้าเราทำให้มันดูออกมาดูดีแล้วก็ใหม่นะคะ บ้านเราก็จะน่าอยู่แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นเนาะ สีขาวบางทีมันนานหลายปีแล้วนะคะ เราก็อยากจะเปลี่ยนบ้างเนาะ อันนี้เพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่แบบสีมันเริ่มบวมนะคะ สีชิวนะคะ เขาเรียกว่าซีเมนต์รีวิวสักหน่อยนึงก็ดีนะคะ ที่จริงบริษัทของเขาก็ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ เรารีวิวเฉยๆเอาซะ หนึ่งเออไปเกือบครึ่งกระป๋องนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูสี ตัวนี้นะ Fiber Cement Shield นะคะ TOA Fiber Cement Shield เราก็มาอ่านดูว่าตัวเนี้ยมันสำหรับใช้กับทาไม้ใช่ไหม เราก็ดูนะคะ ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ สีน้ำทาไม้ ไฟเบอร์ซีเมนต์อเนกประสงค์นะคะ ตามนี้เลยคุณสมบัติของเขาเนาะ ก็คือ กระป๋องละพันกว่าบาทนะคะ อันนี้ นี่ราคากระป๋องเขาอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ มันทำให้คนแก่อย่างเราทำงานบ้านได้สวยมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องจ้างทาสี เราจะเล่าให้ฟังนะคะ สีทาผนังเนาะ เป็นสีน้ำสูตรน้ำเนาะ ก็คือ ช่างที่เราเคยจ้างเขานะคะ ติดหนี้ก็ติดก็คือไม่อยากจะใช้หนี้ด้วย แล้วก็ไม่อยากจะมาสนใจนะคะ ถามจ้างก็ไม่มานะคะ แล้วก็งานแค่นี้เดี๋ยวเราจะทดสอบทำของเราเองแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่ามันทำได้ เราต้องทำได้นะคะ ก็ออกมาแบบนี้ อันนี้คือ ประมาณนี้นะคะ จัดไปเนาะ แล้วก็ อันนี้คือเที่ยวแรกของเขานะคะ เราก็เอาให้ ได้ด้านหน้าไปด้วยนะคะ อันนี้คือเที่ยวแรกมองไกลๆ มองใกล้ๆแล้วรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ แต่เรากำลัง เอ่อเริ่มต้นที่จะใจกล้าที่จะปล่อยให้ สีมันออกมาแบบนี้นะคะ จริงๆมันจะเป็นพื้นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ขาว มากนานแล้วนะคะ สีขาวจะเป็นแบบด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ คนแก่ก็เดินเตะนั่นเตะนี่ไปด้วยเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไม้เชอร่าเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนทั้งหมดก็จะเป็นสีออกมาสีนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อย่างนี้ เราก็จะเป็นคนที่ บอกตามตรงนะคะ ว่าเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงเนาะ เรายอมรับในความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ เรากล้าเปลี่ยนแปลงเราอย่าไปคิดบอกอย่าไปเล่าหรือว่าไปสัญญากับใครนะว่าเราจะไม่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องทำตัวให้เป็นคนทันสมัยนะคะ โอ้เหลืออีกเที่ยวนึงนะคะ ตรงด้านโน้นเนาะ แล้วเดี๋ยวด้านนี้ก็จะมาจัดให้เต็มเลยนะคะ แถวนี้นะ จัดให้สวยไปเลยนะคะ ในเมื่อเราเบื่อสีขาวแล้วเราก็ใช้สีนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาให้มันออกมาดูโอเคกับเราเลยแหละ <laughs> ถ้าเรากล้าเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้เป็นสีเก่าทาเมื่อปีที่แล้วนะ ตอนช่วงที่ รัฐบาลบอกว่าจะเปิดประเทศ ก็เดี๋ยวค่อยตบใหม่ด้วยสีอื่นเนาะ เพราะว่า เราทำ อันนี้ไม้เป็นไม้เก่าที่ผุแล้วนะ โดนแดดโดนเนี่ยเป็นสิบปีนะคะ ถ้าเราทาสีมันก็ยังสวยอยู่นะคะ ถ้าเป็นไม้ไผ่ที่เป็น เอ่อ เขาเรียกเสือลำแพนขัดแตะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้สี แต่ถ้าเราไม่ใช้เลยนะคะ มันจะกลายเป็นเชื้อรานะคะ ถ้าเราไม่ทาบ่อยๆเนาะ เหมือนรามองเห็นลายๆดำๆแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะ ขยันหน่อยดูว่าสีของเราเหลือมากไหมนะคะ เราก็จะจัดแค่ด้านนี้นะคะ อันนี้เที่ยวที่หนึ่งนะคะ เที่ยวที่หนึ่งแบบลายเลอะๆหน่อย ไม่ต้องคิดมาก อันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ เขาถึงบอกว่าคนเราถ้าเรียนรู้ฝึกฝนยิ่งชำนาญยิ่งดูดีนะคะ เหมือนมีด เหมือนไม้มีดพระนะคะ หรือว่า พวกกริช ยิ่งเราเผามากตอกมากตีมากตบมากก็จะเป็นมีดที่ มีคุณภาพนะคะ ยิ่งแช่ยิ่งตี ตีเหล็กตี มาทำเหล็กทำ อะไรก็ช่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเกิดความชำนาญขึ้นมาเองนั่นแหละเนาะ เราก็ปลอบใจตัวเองไปวันๆหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นเรื่องจริงที่เราควรทำ มือก็ยังเลอะอยู่เลยนะคะ ข้างนี้เลอะมากที่สุดหน่อยนะ แล้วก็เอาสีสูตรน้ำนั้นผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เพื่อให้มันไม่ได้ข้นเข้มข้นเกินไปเนาะ แล้วเราก็มาเขย่าให้ดีๆ เขย่าให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เขย่าอีกรอบนึง เขย่าหรือว่าใช้ไม้ปั่นอะไรก็ได้นะคะ พอให้มันฟองมันมันยุบลงแล้วเราก็เขย่าอีกรอบ แล้วเราก็มาจัดการดูนะคะ ว่าเป็นยังไงก็จะเนี่ยติดเล็บแบบนี้เลยนะคะ ออกสีเลื่อมๆนะคะ เขาเรียกว่าสี เคลือบเงานะคะ แบบชนิดล้างออกได้เนาะ ล้างขี้ฝุ่นออกได้ อันนี้เป็น เที่ยวที่หนึ่งนะคะ เที่ยวที่หนึ่ง เราก็ดูมองเห็นความแตกต่างว่าสีขาวกับสีแดงเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นสีวูดเนาะ ทำตัวให้มันเป็นคนที่ไม่ยึดติดยึดมั่นนะคะ จำไว้เลยค่ะว่าชีวิตเราอายุเราก็ก้าวไปเกือบไปทางตายอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะ อะไรมันก็ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ต่อให้มันเกิดความเป็นความตายอยู่ใกล้ๆตัวเรา เราก็แก้ไขเหตุการณ์นั้นได้ วันหนึ่งทุกคน ยังไงเราก็ต้องมีความตายเป็นที่ไปเป็นที่พึ่งนะคะ ดูนะคะ ความแตกต่างของระหว่างสีขาวกับสีแดงเนาะ เมื่อก่อนก็จะสว่างโพงทั้งหมดเลยนะคะ สว่างดีน่าดูเลย วันนี้ก็ได้เนี่ยนะ สีที่เราได้มาไฟเบอร์ชิลตัวนี้นะคะ ทุกคน บริษัทนี้เขาไม่ได้ทำไม่ได้ให้เรา เอ่อเป็นโฆษณานะ แต่เรารีวิวนะคะทุกคนรีวิวเฉยๆ เป็นสีที่กันแดดได้ด้วยนะ ทนทานรังสี ยู วี นะ เช็ดล้างง่าย ไม่ลอกไม่ร่อนวาซานนะคะ ที โอ เอ ยังไงก็โอเคอยู่แล้วนะคะทุกคน เป็นสีย้อมไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สูตรน้ำสำหรับทาผนังนะคะ ก็จะเป็นตามภาพแบบนี้เนาะ เราซื้อมานานนะคะ เรายังตอนนั้นเรารู้สึกป่วยนะคะ มันก็เลยไม่ได้มีแรงที่จะทำมันเนาะ เอ่อ บ้านเราก็อายุบ้านก็เก่าแล้วนะคะ ถ้าเรา ไม่ดูแลให้มันดูโอเค ทั้งไม่ว่าภายนอกหรือภายในมันก็จะทำให้ ไม่น่าอยู่ ไม่น่าดู ไม่น่าเอ่อสนใจนะคะ จะเป็นลักษณะของแบบนี้เลย สีก็ออกมาแนวนี้เลยล่ะค่ะ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่เราควรทำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเราจะเจอกันอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ